สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage แหล่งรวมความรู้ข่าวสารและรีวิวยานยนต์สุดหรูจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดเรือสปีดโบ๊ทแห่งอนาคตปี 2026 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้สำหรับคนรักความเร็วและทะเลนี่คือผลงานที่ไม่ควรพลาด เรือสปีดโบ๊ทรุ่นใหม่นี้ออกแบบด้วยแนวคิดแห่งความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตที่ลงตัว ตัวถังภายนอกใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง ช่วยให้โครงสร้างมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุด รูปลักษณ์ภายนอกถูกดีไซน์ให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว รับกับแรงลมเพื่อลดแรงเสียดทานของน้ำ ทำให้เรือสามารถเร่งความเร็วได้อย่างราบรื่นและมั่นคงแม้ในคลื่นแรง ด้านหน้าได้รับการออกแบบให้มีความลาดเอียงเพื่อแหวกน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยให้การลอยตัวเป็นไปอย่างนุ่มนวลในทุกสภาพทะเล ด้านเครื่องยนต์เป็นหัวใจหลักของความเร็ว เรือรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์คู่เทอร์โบที่ให้กำลังมหาศาลกว่า 1,800 แรงม้า ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงกว่า 130 นอตในเวลาไม่กี่วินาที ระบบขับเคลื่อนแบบเจ็ตช่วยให้การเร่งตอบสนองได้ทันใจและลดเสียงรบกวนลงอย่างมากนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง GPS เพื่อปรับสมดุลการทำงานของเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับสภาพทะเลและเส้นทางที่เลือก ห้องโดยสารภายในออกแบบด้วยแนวคิดแห่งความสบายเหนือระดับ พื้นและผนังใช้วัสดุไม้แท้ผสมกับอลูมิเนียมขัดเงา เพิ่มความหรูหราแบบเรือยอชต์ภายในติดตั้งเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความเย็นแอร์ละอุ่นในตัวพื้นที่โดยสารรองรับได้ถึง 8 คนอย่างกว้างขวาง ระบบแสงภายในใช้ไฟเลดอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามอารมณ์และบรรยากาศ คอนโซลควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 15 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ AI ช่วยวิเคราะห์สภาพอากาศ คลื่นน้ำและระยะทางแบบเรียลไทม์เพื่อแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด ผู้ขับยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ในหลายฟังก์ชันเช่นการปรับความเร็วการเปิดระบบนำทางหรือการตรวจสอบสถานะของเรือระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายรองรับทั้งสมาร์ทโฟนและสมาร์ทวอทชทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมหรือสั่งการบางอย่างได้แม้อยู่ห่างจากคอนโซล อีกหนึ่งจุดเด่นของเรือสปีดโบ๊ทรุ่นนี้คือระบบพลังงานอัจฉริยะ มีการผสมผสานระหว่างเชื้อเพลิงไฮบริดและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประสิทธิภาพสูง สามารถสลับโหมดการทำงานได้ตามความต้องการ เช่นโหมด Eco สำหรับประหยัดพลังงานหรือโหมดสปอร์ตสำหรับการเร่งความเร็วสูงสุดระบบนี้ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและเสียงเครื่องยนต์ทำให้เรือคันนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหราแบบทันสมัย มีไฟหน้าและไฟท้ายเลดแบบเส้นเรียวที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ตัวเรือสามารถเลือกสีพิเศษได้หลายเฉดตามความต้องการของเจ้าของ เช่นสีเงินเมทัลลิก สีดำเงา หรือสีขาวมุกแบบล้ำสมัยด้านท้ายเรือมีพื้นที่พักผ่อนพร้อมโซฟาและมินิบาร์ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการสังสรรค์หรือชมวิวทะเลอย่างสบายใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยถูกยกระดับให้เทียบเท่ามาตรฐานเรือยอชต์ระดับโลก มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุรอบทิศทาง ระบบแจ้งเตือนคลื่นแรงและระบบกันลื่นไถลอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์นำทางและโดรนสอดแนมอัจฉริยะที่สามารถขึ้นบินเพื่อตรวจสอบเส้นทางข้างหน้าได้ล่วงหน้าอีกด้วย ระบบป้องกันการชนได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้เร็วขึ้นภายในเสี้ยววินาที ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับคนที่รักการเดินทางไกลเรือคันนี้มีระบบควบคุมอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นและระบบจัดการพลังงานอัตโนมัติทำให้สามารถแล่นได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ ส่วนเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ถูกลดระดับลงจนแทบไม่ได้ยินทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบสงบและหรูหรา ในด้านเทคโนโลยีบันเทิงเรือคันนี้ติดตั้งระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม พร้อมจอ OLED สำหรับชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงจากทุกแพลตฟอร์ม มีระบบ Wi-Fi และดาวเทียมในตัวเพื่อให้การเชื่อมต่อไม่สะดุดแม้อยู่กลางทะเล นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน AR Dashboard ที่แสดงข้อมูลการเดินเรือแบบ 3 มิติผ่านกระจกหน้า ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ละสายตาจากเส้นทาง เรือสปีดโบ๊ทปี 2026 รุ่นนี้จึงถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความเร็วความปลอดภัย และความหรูหราได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในโลกแห่งท้องทะเล นี่คือก้าวสำคัญของวงการเรือสปีดโบ๊ทที่แสดงให้เห็นถึงอนาคตของยานยนต์ทางน้ำที่ไม่หยุดพัฒนา และก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ ทั้งรถยนต์เรือและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า